เพชรสุพรรณปอดาวทรงพลknc ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็เต็มที่เลยประมาณ20 วัน
ซ้อมอยู่ไหนครับไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ค่ายปอดาวรุ่งเรือง
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
ก็มีนักมวยในค่ายนะครับ
ก็คือช่วยเพื่อนๆที่ค่ายช่วยกันเนาะเราตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ช่วยกันครับครับ ปีนี้28ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
162 63
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
55 โลครับ
วันเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอเพชรสมหมายได้ข่าวเคยเจอกันมาหนึ่งครั้ง
ครับ
วันนั้นเป็นไง
วันนั้นชนะครับ
ชนะแบบขาดเลย
ครับก็
ใช่ไหม
ครับ
วันนั้นเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
114ครับ
แล้ววันนี้เราต่อยเวท
16ครับ
116ก็คือขึ้นมาหน่อยเนาะ
ครับ
แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
มวยฝีมือประเภทเดียวกันครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ชกตามเกมครับ เกมเดิมครับ
ก็คือไปเรื่อยเพราะเราหยุดไปนี่ทั้งหมดกี่เดือนตั้งแต่ต่อยไฟต์สุดท้ายไว้
ครับ ไฟต์สุดท้ายผมต่อยเดือนมกรา
โอ้โห5-6 เดือนเนาะ
ครับ
แล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุพรรณบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากแฟนบอลครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเกมนี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ